เห็น หมู่คณะเพิ่น มีรายนามขึ้นแสดงธรรม ถ้าฟัง ฟัง เขาไลฟ์สดงานปฏิบัติธรรม เห็นเขาประกาศชื่อเพิ่นขึ้นแสดงธรรม ถ้าฟังนะ บ่เห็นเพิ่นแสดงธรรม มีแต่เห็นเพิ่นนั่งฟังธรรม ทำไปงานปฏิบัติธรรม โน่นนั่นนี่ <coughs> แต่ว่างานนี้เพิ่นเพิ่นขึ้นแสดงธรรม เบิ่งเพิ่นสิเว้าไปจั่งใดน้อองค์นี้น้อ ถ้าฟังเพิ่น ขึ้นไปนั่งเรียบร้อย โอ้ จัด จีวร จับสังฆาผาด อืม เอายาเหลืองขึ้นมาทา มาลูบมาทา โอ้ เป็น นาทีสองนาที คันว่าสิหลายกว่านั้นนะ ทายาเหลือง เรียบร้อย เอามันเปิดเอาแว่นตามาใส่บัด มองเดี๋ยวเบิ่งแว่นตา <laughs> ใส่จับแว่นตา แต่งองค์ทรงเครื่อง โอ้ ดนเติบ เราจึง เริ่ม ตั้งนะโม ยกพุทธภาษิตมาตั้งไว้ อารัมภบท ก่อนสิแสดงธรรม ว้า มาดเพิ่นนี่ก็เข้าท่าเว้ยว่ะ <laughs> เตรียมนะ เตรียมสร้างความมั่นจัดจีวรแล้วจุบจับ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  จัดได้ก็แนมเบิ่งจีวร ว่ามัน เรียบร้อยดีบ่นะ เป็นผู้บ่ประมาท เพราะว่าภาพ พระนั่งอยู่เทิงธรรมาสน์นี่มัน เป็นศูนย์รวมของ สายตาหลายๆคู่เด้ จุดเด่นในงานเด้ เพิ่นธรรมวินัยเพิ่นก็อนุญาตให้นั่งสูงกว่าพระที่มีพรรษาหลายกว่า เพราะว่าเพื่อเคารพในธรรมที่บรรยายออกไป แม่นนั่งอยู่สแตน อยู่บนอาสน์สงฆ์ก็ให้ปูอาสนะสูงกว่าพระรูปอื่นไว้นะ สำหรับองค์ที่กล่าวปาฐกถา หรือกล่าวสัมโมชนียกถาก็ดีนะ จังว่า โอ้ เพิ่นมาดเพิ่นท่าทาง จัดแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูเรียบร้อยนะ ฟังเราเทศไปบัด โอ้ เราก็มีพรสวรรค์อยู่ตัวนี่ว่า คมในฝักตัวนี้ว่าเพิ่นนี่ว่า <laughs> คมในฝักนั่นนี่ว่า ก็เลยบอกหมู่คณะเพิ่น เจ้าอาวาสนี่ มันมีโวหารอยู่หรอกแต่ละวัดนะ บ่น้อยก็มาก กะซั้นบ่สามารถสิปกครองดูแลลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระทั้งโยมได้พัฒนาวัดวาอารามได้ดอกนะ คอยภาวนาไป สมัยแต่กี้ไม่ได้คิดว่าสิเทศน์สิเว้าเป็น โอ้ย ไปอยู่ยโสธร ขึ้นศักราชปีใหม่ เพิ่นให้พระเณรในวัดนี่อวยพร อวยพรวันปีใหม่ให้โยม เพิ่นว่าอย่างน้อยแต่ละองค์นี่ให้มันได้ยี่สิบ ให้มันได้จักสิบนาทีเลย อย่างน้อยอย่างต่ำเพิ่นว่า <laughs> ตัวได้ห้านาทีเบิดความเว้าเว้ย อ่านหนังสือมาว่าซั่นได้ท่องมา ย้านมันจำบ่ได้ ไปหาเบิ่งคำอวยพรปีใหม่จากพระรูปนั้นรูปนี้ มันอวยพรปีใหม่ ดิถีขึ้นปีใหม่นี่ว่าไป มันไปบอกแล้วแต่มันลืมไป <laughs> กุกกุกกักกัก เป็นบ่ลื่นบ่เป็นตาฟังเลยนะ <laughs> มันเข้ามาอยู่นำครูอาจารย์สายหนองประโพงบัด ออกพรรษาไปในพระใหม่เทศบัด <laughs> ได้สิบนาทีนี่ โอ้ย คือยังโดนแน่ง เหงื่อไหลออกเปียกเบิดทั้งแผ่นหลังนั่นนะ ขนาดว่ามันปลายฝนต้นหนาวอะไรเด้อ พม่าไปเบิด เอาแต่ทำวัดพี้แหล้ว ถ้าครูอาจารย์เพิ่นบ่ลงมื้อนั้น นั่งสมาธิครบชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นบ่ได้บอกไว้เนาะ ว่าเพิ่นลงบ่ลงนะ แต่เพิ่นก็สั่งรวมๆไว้นั่นล่ะ คันถ้าถึงสองทุ่มแล้วบ่เห็นหลวงพ่อมาก็พาโยมทำวัตรโลดเด้อ เพิ่นบอกไว้แต่เดิมๆแล้วนะ ตีระฆังแป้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 ง <laughs> เตรียมตัวทำวัด เป็นสิบ่มั่นใจเลย ว่ามันสิเป็นจั่งใดบ่มั่นใจเลย ขนาดว่าเวลาทำอยู่กับครูกับอาจารย์เนี่ย โอ้ ดูมันอาถรรพ์ ดูมันมั่นใจนะ ห่วย โยโสยังขึ้น หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปผา มืดตึ๊บโดดจำบ่ได้ <laughs> ขึ้นมาอีก หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปผา อีกฮอดอีก <laughs> ห่วย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดวะ กำลังสิขึ้นอีกเทื่อที่สาม เสียงไม่ออกอยู่ทางหลังพู้น หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปผาคณมะกะรังกะโรมาเซ ล่ะบ่ โอ้ย ไม่ออกต่อให้จั่งใด จั่งใด นะโมตัสสะภะคะวะโตไปบัด โอ้ สาเหตุมันเกิดจากอิหยัง มันบ่มีความมั่นใจ แต่มันขาดความมั่นใจแล้วมันละล้าละลังเบิดนั่นล่ะ ความละล้าละลัง ความบ่มั่นใจเฮ็ดให้สัญญาเรามันบ่แม่นแล้วบาด สัญญาบ่เที่ยงปรากฏขึ้นแล้วบาด เออ ไคแน่แม่ออกเขาก็เข้าใจเนาะ ปกติเราก็บ่ได้เป็นผู้นำทำวัตรจักเทื่อแล้ว มีแต่ครูแต่อาจารย์เป็นผู้นำทำวัตรนะ จั่งว่ามันต้องฝึกไว้เดะ พระเณรเราก็ต้องฝึกไว้ อิหยังก็มีแต่หลวงพ่อเอาเบิด ไปเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ในบ้านก็มีแต่หลวงพ่อเป็นประธาน เป็นต้นเสียงเบิด มันมื้อหนึ่งเด้อล่ะบาด มื้อหนึ่งไอ้หลวงพ่อมันท้องเสียกะทันหัน บ่ายค่ำมาแล้วก็บ่ดีขึ้น โยมเอารถมารับพระไปงาน หลวงพ่อไปบ่ได้แล้วบัดท้องเสีย ท่านพาหมู่ไปเด้อ ผมไปบ่ได้ดอกมื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> ท่านพาหมู่ไป ก็ได้อยู่ ก็สวดมนต์กันก็ได้อยู่ องค์เป็นหัวหน้าหมู่นั่นติล่ะบาด ไปนำกันสี่รูปห้ารูป ไปสวดมนต์ ไปฮอดก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติ พอพระขึ้นนั่งอาสนะที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ถวายน้ำถวายหยัง มีหยังสิถวายพระก็ถวาย พร้อมกันก็จุดเทียน บูชาพระรัตนตรัยด้วยธูปเทียนของหอมมันตัวบัด อาราธนาศีลตัวบัด มยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาเรียบร้อยเถอะ องค์แรกที่แรกว่าสินำเองอยู่นั่นแหล้ว บ่มั่นใจเจ้าของจับตาลปัตรมา ยื่นส่งให้องค์ที่สองนั่นตัวบัด <laughs> องค์ที่สองจับหมุนตาลปัตรกลับไปกลับมาจั่งใดน่ะส่งให้องค์ที่สามนั่นตัวบาด <laughs> เออ องค์ที่สามก็บ่มั่นใจคือกันแล้วบัด ส่งให้องค์ที่สี่ องค์ที่สี่กำลังสิส่งต่อ องค์ที่ห้าว่าหยุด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 ว่าซั่น ท่านส่งให้ผม ผมสิส่งให้ไผเดี๋ยวนี้ <laughs> จำเป็นตึกอยู่นำองค์ที่สี่ซั่นตัวบาดเป็นผู้ให้ศีล ก็แล้วก็ให้ได้อยู่ นำไปตั้งแต่ปาณาติบาต สุดจุดหลุด สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเล เนี่ย ลืมคือกันนะเฮาก็ได้ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา ลงไปฮอด ตัสมาสีดังวีโสทะเย มันบ่ฮอดติล่ะเพิ่นจำบ่ได้ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะ ยังจำบ่ได้เลยเฮาก็ได้ สรุปศีลก็ดี มันเว้าเป็นย่อๆมันก็จำบ่ได้แต่ละ ตัสมาสีดังวิโส วิโสอยู่หั่นล่ะ มันไปบ่ได้ ความประมาท ตัสมาสีดังวิโส วิโสอยู่หั่น เด็กน้อยมันแล่นอยู่กับล่างหมดเดะล่ะ เขาบ่ให้ขึ้นมาแต่เรือนแล้วย้านมันแซวกวนพระสวดมนต์ โอ้ย ถ้าหลวงพ่อมาแล้วลง เย่แต่โดนนั่นล่ะ มัน มันบอกกัน เพิ่นยังวีโสทะเย เพิ่น พระเพิ่นได้ยินว่าจำได้ บ่ตายญ้อนเด็กน้อย มันลืมมันคิดไปบ่ได้เลย ไปแสดงธรรมอยู่ไส ให้ศีลเข้าไป ขวมไปข้อหนึ่งได้ศีลห้า ให้ศีลว่าสิสรุปแล้วไม่ออกทักท้วงขึ้นมาว่า อาจารย์ มันขวมไปข้อหนึ่งได้ว่าซั่น <laughs> เมื่อขวมไปข้อหนึ่งเอาใหม่เนาะว่าซั่น เอาใหม่ก็หน่อยก็ว่า <laughs> เออ มันมีประสบการณ์เดี๋ยวความละอายมันก็น้อยลงนะ เข้าใจถึงคำว่าสัญญาบ่เที่ยง ยิ่งเข้าประสบอุบัติเหตุมารอบนี้ มักลืมเลย อะไรลืมก็ตึ๊บไปคราวหนึ่งพุ่น ขนาดนั้นไม่ออกเข้ามากันสามคนสี่คนต่อมื้อนี่ ลางมื้อลืมชื่อผู้หนึ่งจั่งซี้ก็ลืมอยู่หั่น มันชื่อว่าจั่งใดน้ออีนี่น้อว่า คิดหาว่าชื่อมันว่าจั่งขนาดที่คุ้นเคยกันเดะ มันยังลืมว่าซั่นซะ ลางเที่ยก็จำได้ไว ลางเที่ยก็ โอ้ นานเป็นมื้อพู้นยังจำบ่ได้ มี เออ ลืมชื่อเขา แต่พระเพิ่นก็นี่บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นบ่ละ บ่แม่นเพิ่นบ่ได้ เพิ่นสวดได้ ให้ได้ ทำแทนได้ แต่ว่ามีแต่หลวงพ่อเฮ็ดเอาเบิด มีแต่อาจารย์ประธานสงฆ์พาเฮ็ดเอาเบิด ถ้าไปสวดมนต์ในบ้าน แต่เพิ่นไปนำมันก็อุ่นใจติล่ะ มันเป็นต้นเสียงอันนี้ให้ การสิก้าวขึ้นเป็นสภาวะของผู้นำนี่บ่ธรรมดาเดะ ยังว่าฝึกไว้ คือมีหมอหนึ่งมันเป็นพระมาอยู่นำสึกไปแล้วล่ะ ทำจิตฉันน้ำปานะแล้ว ตรงน้ำนั้นมันสิฝึกซ้อม ให้ศีลแปด สรุปศีลอุโบสถ ฝึกซ้อมเว้ากล่าวคำอุปโลกอาหาร มันสิเอาของมันอยู่บ่จั่งซั้นนะ แม่น เฮ็ดจั่งซี้ก็ดี เพิ่นจั่งว่ามนต์มนต์นี้บ่สวดบ่ท่อง มันก็เป็นมลทินเพิ่นว่า <laughs> ในหนังสือมนต์พิธีฉบับหลวง หน้าสองร้อยยี่สิบสอง เพิ่นบอกไว้เลยครับ เฮาบางเที่ยมันก็ลืม จั่งว่าไปเห็นหลวงพ่อกิ่ง ปีนั้นไปสวดปาฏิโมกข์ซอยหลวงพ่อกิ่ง หลวงพ่อจันกจิตเพิ่นบอก ไปลงปาฏิโมกข์ไสล่ะเพิ่นว่า อยู่วัดอันใดขะน้อย เออ ปีนี้มาสวดปาฏิโมกข์ซอยหลวงพ่อกิ่งในเรื่องผู้เฒ่า แปดสิบเปิ้นได้เดะ เคยไปลงทวนหนังสือให้เพิ่น ผิดอยู่สองหม่องเนาะ บ่แม่นผิดเว้าผิดเด้ สวดไปแล้วมันสิตึ๊บจั่งซี้ก็หยุดไป เราก็บอกในหนังสือให้เพิ่นมันก็ไปต่อได้นะ ก็เกิดความฉงนชนเทอยู่ว่า เอ๊ะ หลวงปู่คือสติดีแท้น้อวะ ผู้เราทวนปาฏิโมกข์ทวนหนังสือให้นี่ เรารู้ได้ว่าเขาสติดีน่ะนะ สิแผ่วเบาเนี่ยก็คือกำลัง น้ำเสียงแผ่วเบากำลังบ่ดี แต่ว่าสตินี่ห่วย เราผู้หนุ่มนี่ยังแพ้เลยนะ มีโอกาสก็เลยเรียนถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าจักรจิตเพิ่น โอ้ หลวงปู่นี่ ปฏิปทาเรื่องการเดินจงกรมเนี่ย สม่ำเสมอแต่เด้ ฉันข้าวเมี้ยนลงฉันแล้ว กลับกุฏิ เพิ่นอยู่กุฏิทางหน้าศาลาเนาะสมัยแต่กี้ เป็นกุฏิยกพื้นสูงกลางโล่งนะ ทางจงกรมก็อยู่ข้างชายคา เพิ่นสิเดินจงกรมถึงเที่ยงเนี่ย ถ้าบ่เจ็บบ่ไข้จั่งขึ้นพักว่าซั่น โอ้ เราหายสงสัยเลยว่านี่คือสติ ได้จากการเดินจงกรมนะ สติมันมั่นคงอะนะ เรามาสวดมนต์หัดสวดมนต์ใหม่ๆ บทคาถานั่นคาถานี่ นั่งเบิ่งในหนังสือสวด ปิดหนังสือไว้ก็สวดได้ นั่งระลึกอยากสวดคาถาอะไรที่เราท่องบนมาก่อนก็สวดได้ แต่ว่าบัดไปเดินจงกรมแล้วบัดทวนสิทวนจักหน่อยบัด ลืม หลงๆลืมๆคือกัน ไปหยังจั่งหลงๆลืมๆสติเรามันไปหลายทาง มันไปจับอยู่หลายหม้องอะนะ มันได้ลืมบทสวดอะนะ โอ้ ไปจั่งซั้นแล้วบัดพกหนังสือมนต์พิธีเล่มน้อยไปแล้วบาด มนต์พิธีเล่มน้อยไป ใส่กระเป๋าจิงโจ้อยู่ประกดเอวไป จั่งซั้นก็จับมือไขว้หลัง เอาหนังสือไว้ทางหลัง ลืมหม้องใดเปิดเบิ่งย่างไปมาได้เว้ยบาด เดินจงกรมก็สวดได้จิตบ่วอกแวก จิตมั่นอยู่กับการท่องหนังสือนั่นนะ จิตบ่ได้ไปหาปลาเท้า จิตบ่ได้วิ่งรอบนะ จิตมั่นคงอยู่หั่น สวดได้ บาดเวลาไปสวดมนต์กับหมู่บาดก็ต้อง โอ้ บ่ธรรมดาเดะ ลางเทื่อหมู่มาตำนี่ลงไปเลยก็มีคือกัน <laughs> สวดมนต์นี่ บ่ได้ มันต้องหัดสวดใส่กันไว้ อย่างพระที่เพิ่นรับสวดอภิธรรมนี่ที่เขาเจ้าซ้อมใส่กันได้เด้ ส่ำหมอลำพู้นนะ แต่สวดก็หมู่ได้พาหมู่สวดได้เขาสวดช้าได้ก็ได้นำเขาเขาสวดเร็วก็เร็วนำเขาได้เออได้คักแล้วบาด บ่หลงบ่ลืมแล้วบาด ไปนั่งอยู่ไสจักว่าพระไทยเฮานี่ ถ้าไปสวด เมืองอินเดียนี่ มีอยู่บทหนึ่งพระเมืองอินเดียที่สวดนำบ่ได้ เป่าแคนโดด <laughs> เออนะ แต่ว่าพิจารณาเบิ่งเพราะว่ามันมี การหยิบการสวดมนต์นี่ หนังสือสวดมนต์นี่ก็เป็นการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นั่นน่ะ เรียบเรียงเอามาแต่ไสบาดไปถอดมาจากคาถานั่นไปถอดมาจากคาถานี่ มาร้อยเรียงใหม่ให้เป็นตา เป็นตาฟังเป็นตาสวดนั่นนะ อย่างบทสวดธรรมวัดเสานั้น ก็ถอดออกมาจาก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเห็นบ่รูปังอนิจจังรูปังอนัตตาหม่องแต่ถ่ายมันสวดออกมาน้อยนึงว่าซั่นซะ เอามาใส่ไว้ หนังสือธรรมวัดหนองกระโพงเฮาก็จำบ่ผิด ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟัง ต้นฉบับต้นแบบก็ได้มาจากวัดสวนโมกขลาราม หลวงพ่อ พุทธทาสนะ มาเป็นต้นแบบ เฮานี่สวดมนต์แปลกันอยู่เท่าทุกมื้อนี้นะ จะมาขึ้นอยู่กับการสอบการฝึกของมวลมื้อนี้นะ ยิ่งสำคัญเฮาฝึกหลักของสตินี่แหละ ยังให้พิจารณาไว้ ฝึกหลักของสติให้มันมีไว้นั่นนะให้มันเป็นไว้ให้มันเข้าใจไว้นะ สัญญามันก็บ่เที่ยงเด้ ลืมเป็นคือกัน ผู้ลางคนเพิ่นสงสัยพระอรหันต์สิลืมเป็นบ่ห่วย บ่รู้จักแล้วบ่เคยเป็นพระอรหันต์ว่าซั่นดอก แต่ว่าคันถ้าเว้าตาม กฎแห่งไตรลักษณ์ บ่ว่ารูปธรรมนามธรรมมันก็ตก อยู่ใต้กฎของอนิจจังความบ่เที่ยงเบิดเลยเด้ อย่างเราสวดมนต์ก็ สัญญาอนิจจา <laughs> ผมบอก มันบ่เที่ยงตัวเพิ่นจังว่าสัญญาอนิจจาก็ไปเบิ่งหม้องหั้นเท่านั้นแหล้วบาด แต่ว่าเมื่อมันบ่เที่ยงมันหลงลืมก็ดี ช้าไวจำได้ก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่มันบ่เศร้าหมอง ก็คือ จิตใจเพิ่นมันสว่างโล่งอยู่เข้าใจสังขารความบ่เที่ยงนั่นนะ เข้าใจสังขารความบ่เที่ยงเข้าใจ สัญญาบ่เที่ยงเข้าใจรูปบ่เที่ยงเข้าใจเวทนาบ่เที่ยง ผลสุดท้ายบทแห่งสวดมนต์เพิ่นก็ยังสรุป ธัมมาอนัตตาติเพิ่นยังว่าอยู่หั่น <laughs> ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เหมือนเป็นอนัตตา มันสิเป็นไปเพื่อหยัง เป็นได้เพื่อความบ่เที่ยง ถ้าเขาไปยึดในความบ่เที่ยงมันเป็นหยังไดเป็นทุกข์ เห็นบ่ อย่างคณาจารย์สมัยคุมื้อนี้ทุกข์ญ้อนธรรมะ เอาธรรมะมาเถียง มาเว้า มาอวด มาอ้างกัน นั่นของข้อยแม่น นั่นของเจ้าบ่แม่น นั่นของข้อยถูก นั่นของเจ้าบ่ถูก เพิ่นว่าไปจั่งซั้นนะ นั่น เฮาบ่รู้จักคำว่าธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีตัวตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงคือหยัง ก็มีอยู่สองข้อเท่านั้นแหล้ว ข้อใดล่ะ กุศลธรรมกับอกุศลธรรมเท่านั้นตั่ว ฝ่ายอกุศลกับฝ่ายกุศลเท่านั้นตั่ว มันยังเกิดขึ้นดับ เกิดขึ้นดับอยู่ตลอด อืม บาดนี้ ในระหว่างเกิดขึ้นดับอันที่ ถ้าเราบ่ปฏิบัติบ่ภาวนา มันสิมาแทรกบาด ถ้าฝ่ายดีเกิดขึ้นเราก็มีความสุข ถ้าฝ่ายดีมันดับ ฝ่ายอกุ ฝ่ายบ่ดีมันแทรก มันก็มีความทุกข์ เราจึงมาปฏิบัติเพื่อมันดับแล้วมันก็บ่ขาดสูญไป มันต่อเนื่องไปนั่นนะ <laughs> คือเราดำนาบ่หุ้มนามันนั่นบ่ ค่ำก่อน ขึ้นเมือ อยู่บ่ได้แล้ว ฟ้าก็ร้อง ตะเว็นก็มิดดินแล้ว ค่ำมืดจืดตาแล้วฟ้าวเมือ ตื่นยามเช้ามาแต่เลิก ก็มาซ้ำให้หน้านาตัวเก่านั่นละ ให้มันให้มันหุ้มบัดนั้นนะ <laughs> รู้จักอยู่บ่ล่ะอีไผหน้านามันหุ้มมึง จำได้อยู่บ่ <laughs> ผู้ลางคน อั่น เฮ็ดดำนานี่ ตั้งที่แรกแถวแรกสี่ห้าต้นเท่านั้นเดะนี่ ถ้าให้นายาวๆเนี่ยบานออก บานออก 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 <laughs> จนให้แบ่งเอาครึ่งหนึ่งนั่นนะ มันสิบ่หุ้มล่ะ หมู่เขาละหุ้มหนีเบิด หน้านาตัวละบานออก บานออก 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 ห่วยว่ะ เอ้า มึงสิได้กินข้าวเที่ยงบ่เขาว่า <laughs> แบ่งครึ่งกันแล้วบาด ย่างสามก้าวสี่ก้าวก็บ่สุดแถว หลังจากคนความคิดคนคือกันล่ะ ถ้ามันบ่มีสติควบคุมกำกับไว้ มันก็บานออกไปจั่งซั้น บานออกไปมันบ่บานธรรมดาติบาด มันกลืนกินความรู้สึกนึกคิดเราไปนำ ทุกข์ไปนำความคิดเจ้าของไปนำ จึงว่า โอ้ เพิ่นอยากให้ฝึก ให้ระมัดระวังของมวลหมู่นี้ไว้ เอาไปใช้ได้ได้ยินแล้ว สติก็อยู่นำเราอยู่แล้ว ปัญญาก็อยู่นำเราอยู่แล้ว สร้างชีวิตนี่ให้มันมีความสุข ณ ปัจจุบันนี่ล่ะ อย่าภพชาติเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ล่ะ อย่าสิไปท่าสุขสบายตอนขึ้นสวรรค์ อย่าไปเชื่อเขาเด้ พี่น้องตายเพิ่นเบิดกรรมเบิดเวรนี่แหละ บ่แม่นมันบ่เบิด สิไปใช้มันละบาดนี้ แก้ตัวเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้ สิไปใช้มันละบาด ถ้าได้ทำกรรมดีไว้หลายก็ใครอยู่สิได้ไปเสวยวิบากกรรมดีไว้ หลังจากกายสังขารแตกดับแล้ว ถ้าคำบ่ได้ทำความดีไว้ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะบาด ไปเสวย โอ้ย ส่ำกันกับนอนฝันร้ายแล้วบ่ตื่นจักเทื่อนั่น สิว่ามันสิเมื่อย มันสิทุกข์ยากจั่งใดในความฝันนั่น <laughs> ตื่นขึ้นมาเหงื่อเปียกเบิดโตตั่ว เพิ่นแล่นเดะในความฝันเขาไล่ฆ่าเพิ่น <laughs> แนวระวังดีดีนะ พิจารณาเบิ่งให้ควบคุมให้มันได้ บ่ต้อง อย่าสิไปคาดหวังกับว่าเรามีสมบัติมีเงินหลายหลายจั่งสิมีความสุขเด้อ เบิ่งผู้เขาพวกเขามีเงินหลายติล่ะ เบิ่งพวกเขามีบริวารหลายหลายติล่ะ มันบ่สุขเสมอไปเด้ ทุกข์จนแทบจะเอาชีวิตบ่รอดก็มีเห็นบ่ ยศใหญ่ปานใดก็ถ้าทำความบ่ดีขึ้นมา รวยปานใดถ้าทำความบ่ดีขึ้นมา ทรัพย์สินเงินทองที่เขานำไปยึดเอาเบิดนั่นแหล้วนะ เป็นจั่งซั้นแหล้ว มันสิมีความสุขไสได้ ความสุขที่เกิดขึ้นได้คือคนประพฤติปฏิบัติดี ดีทั้งกาย ดีทั้งวาจา ดีทั้งใจ ผู้ที่ปฏิบัติดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจได้ก็ต้องประกอบไปด้วยศีล คือเราเว้าสู่กันฟังอยู่คุมื้อนี้ล่ะ <laughs> อ้าว บอกฟัง